สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ แล้วก็ของสวยๆ เช่นเดิมเลย ก่อนไปรับชมนะครับฝากพี่ๆ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันละกันด้วยนะครับ แล้วก็พี่ๆ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ขอเชิญชวนเลยนะครับ ให้พี่ๆ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยพี่ๆ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็ได้รับชมก่อนใครนะครับสำหรับ สินค้าถ้าถูกใจชิ้นไหนนะครับ และต้องการสั่งซื้อเนี่ย2ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรก @บุญพิทักษ์ @boonpitak นะครับ แล้วก็ช่องทางที่ 2 081-628-9156 ครับสำหรับวันนี้นะครับมีงานสวยๆมาให้กับพี่ๆเนี่ยได้เป็นเจ้าของกันเช่นเดิมเลย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ กำไลเขียวสองแถวประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 80% ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์นะครับ แล้วก็ประดับเพชร 16 เม็ดรวม 32 ตัง น้ำหนักรวม 15.22 กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5.6 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 52,500 บาท งานสวยมากๆ แล้วก็เป็นของเก่าอีกด้วยนะครับ ตัวเรือนเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตัวล็อกเขาจะเป็นระบบ 2 ชั้นด้วยกันจะมี สายโซ่นะครับ คอยคล้องเพื่อ เพิ่มความมั่นใจในขณะที่เราใช้งานได้อีกชั้นหนึ่งอีกด้วย ในส่วนของเขียวส่องเนี่ยจะเป็นเขียวส่องจันทร์นะครับ สีเขียวสวย มีออร่า น้ำไฟดี ประกายดี ประดับด้วยเพชร ขาวเล่นไฟ งานสมบูรณ์มากๆเลยสำหรับชิ้นงานนี้นะครับ ได้ทั้งความเก่า ได้ทั้งชิ้นงานซึ่งเราสามารถที่จะใส่แบบทุกๆวันได้ ใส่ติดข้อมือเลยก็ยังได้ งานดีแล้วก็มาในราคาที่จับต้องได้ CF ได้เลยนะครับ จี้เข็มกลัดพัดเพชรประดับบุษราคำดิบงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 80% ประดับด้วยบุษราคำบังกะจะดิบประดับเพชรกุหลาบ 160 เม็ดรวม 1.57 กะรัตน้ำหนักรวม 13.21 กรัม หน้ากว้าง 4.9 x 3.2 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 55,900 บาท คุ้มมากๆเลยกับของเก่าชิ้นนี้นะครับ ฝีมือของช่างเก่าเนี่ยเขาจะเน้นความประณีตนะครับของชิ้นงานซึ่งงานที่ประณีตประณีตแบบนี้นะครับ เราซื้อแล้วเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆ ชิ้นนี้ได้ทั้งพลอยดิบ ได้ทั้งความเก่าของชิ้นงานใส่ยังไงก็ดูคลาสสิก ใช้งานได้2แบบเลยครับ ทั้งเป็นจี้ก็ได้ แล้วก็ใช้เป็นเข็มกลัดก็ได้ ขนาดก็เห็นชัดกำลังสวยเลย ในส่วนของเพชรกุหลาบนะครับ ที่ประดับก็ขาวแล้วก็เล่นไฟวิบวับดีนะครับ เป็นเพชรเหลี่ยมเก่าแต่ก็เล่นไฟดี ชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ อยากให้พี่ๆมีไว้จริงๆ พี่ๆที่ชอบงานละเอียดละเอียด CF ได้เลยนะครับ ข้อมือโซ่เพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชร 288 เม็ดรวม 1.23 กะรัต น้ำหนักรวม 14.99 กรัมนะครับ ความยาว 15.5 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 49,500 บาท ถูกมากๆเลย แทบจะแถมเพชรเลยนะครับ สำหรับชิ้นนี้เนี่ย พี่ๆที่ชอบงาน ดีไซน์ดูเท่ๆอยู่แล้วนะครับ ชิ้นนี้ซื้อแล้วได้กำไรแน่นอน ถูกมากๆครับ มาในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งตัวเรือนแล้วก็ตัวล็อกนะครับ ในส่วนของเพชรเม็ดเล็กๆที่ประดับเนี่ยขาวเล่นไฟดี ตำหนิน้อย โดยรวมก็คือสวยแล้วก็น่าซื้อน่าใช้มากๆเลย ใส่แล้วเห็นชัดใส่ติดข้อมือในชีวิตประจำวันก็ได้ครับ สำหรับสร้อยข้อมือแบบนี้ ดีไซน์ของเขาก็จะทำเป็นโซ่เพชร โดยที่เพชรเนี่ยจะอยู่ช่วงครึ่งหน้าบนนะครับ มีความวิ้งวับ แล้วก็แวววาว ราคาดี CF เลยครับ แหวนเพชรเรือนทองฉลุลายนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 80% ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 72 ตังค์แบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะครับ 1 เม็ดขนาดประมาณ 25 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 30 เม็ดรวม 47 ตังค์น้ำหนักรวม 4.82 กรัมขนาดแหวน 54 ราคาขายถูกเหลือเกินเพียง 21,500 บาท คุ้มอีกแล้วนะครับ ได้เพชรเป็นชิ้นเป็นอันเลยในราคาเบาหวิวมากๆ ตัวเรือนสวยนะครับ ตัวเรือนทองทองเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ทองน้ำหนักดี แล้วก็ มีการฉลุลวดลายนะครับ ได้อย่างละเอียดละออมากๆ ประดับนะฮะ เม็ดยอดด้วยเพชรขาว แล้วก็เล่นไฟใช้ได้ข้างในก็ตำหนิน้อยนะครับ ในส่วนของตัวเรือนใส่ได้บ่อยๆเลยครับ สร้อยข้อมือลูกปัดทวาราวดีงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยลูกปัดทวาราวดีหลากสีหลากชนิดนะครับ น้ำหนักรวม 4.96 กรัม ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 18.5 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 11,500 บาท ราคาน่ารักนะครับ แล้วก็น่าซื้อน่าใช้มากๆเลย พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบงานกระจุกกระจิกดูน่ารักนะครับ ชิ้นเนี้ยใส่ยังไงก็ดูดี ในส่วนของเม็ดลูกปัดเขาเป็นลูกปัดเก่าแท้ๆนะครับ จะมีร่องรอยของความเก่าของเม็ดลูกปัดอายุเป็นพันๆปี กด CF กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ แหวนไพฑูรย์ดิบประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นแพลทินัมนะครับ PT 900 ประดับเม็ดยอดด้วยไพฑูรย์ซีลอนดิบขนาด 1.89 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 59 ตังค์ น้ำหนักรวม 6.73 กรัม ขนาดแหวน 52 ราคาขายเพียง 24,500 บาท อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่น่าซื้อ แล้วก็ใช้งานได้จริงอีกด้วย ตัวเรือนนะครับ เขาจะโดดเด่นด้วยตัวไพฑูรย์ ไพฑูรย์เป็นอัญมณีมีค่าแล้วก็มีราคาแพงนะครับ หนึ่งในอัญมณีนพเก้า คนไทยนะมีความเชื่อว่านะครับ ไพฑูรย์จะช่วยทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็รุ่งโรจน์ในด้านต่างๆ เห็นไหมฮะ แล้วอันนี้เป็นไพฑูรย์ดิบอีกด้วย ในส่วนของเพชรที่ประดับเนี่ยก็ขาวแล้วก็เล่นไฟดีทั้งเพชรเหลี่ยมกับเพชรกลมนะครับ ตำหนิน้อยโดยรวมสวยใช้ได้ CF เลยครับ แหวนทับทิมพม่าประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยทับทิมพม่านะครับ เจียระไนรูปทรงมาคีประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 2.14 กะรัต น้ำหนักรวม 9.14 กรัม ขนาดแหวน 58 ราคาขายสุดคุ้ม 55,000 บาท งานดีราคาดีนะครับ แล้วก็ได้งานสวย ทับทิมพม่าสีสวยมากๆเลย เป็นสีชมพูหวานฉ่ำนะครับ เจียระไนรูปทรงมาคี ประดับด้วยตัวเรือนนะครับ ซึ่ง จะถูก ทำให้มีความวิบวับนะครับ ด้วยตัวเพชรขาวเล่นไฟข้างในตำหนิน้อยนะครับ ตัวเรือนโดยรวมอยู่ในสภาพดี ก้านแหวนแน่นหนาดีนะครับ วงนี้พี่ๆหลายท่านเนี่ยน่าจะชอบโดยเฉพาะพี่ๆที่ชอบงานทับทิมอยู่แล้วนะครับ สีชมพูแบบนี้ใส่ยังไงก็สวย สีของเขาจะเด่นเวลาใส่ขึ้นนิ้วนะครับ สีทับทิมแบบนี้จะเด่นมากๆ แล้วก็สะดุดตามากๆเลย หน้ากว้างของแหวนก็กำลังสวย เพชรเห็นเป็นเม็ดดีนะครับ แล้วก็เล่นไฟดี ดูเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ว่าจะใส่ทำงานนะครับ ดูดีหรือแม้กระทั่งใส่ออกงานต่างๆเนี่ยก็ดูโดดเด่น CF ได้เลยครับ แหวนเขียวส่องประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยเขียวส่องแทนซาเนียนะครับ แล้วก็ประดับเพชร 16 เม็ดรวม 1.60 กะรัตนะครับ น้ำหนักรวม 11 กรัม ขนาดแหวน 51 ราคาขาย 52,900 บาท วงนี้นะครับงานของเขาเนี่ยจะถูกดีไซน์ออกมาเป็นรูปทรงตัวเรือนทรงมอญนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร เห็นเป็นเม็ดเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ ส่วนข้างในตำหนิน้อย เม็ดยอดเนี่ยจะเป็นเขียวส่องของแทนซาเนียนะครับ เฉดสีของเขาจะเป็นสีเขียวออกแกมน้ำตาลนะครับ สีดูแปลกตาดี น่าสะสมแล้วก็ชิ้นงานเนี่ยเขาจะค่อนข้างใส่เต็มหน้านิ้วนะครับ แหวนแบบนี้เป็นดีไซน์คลาสสิกใส่ยังไงก็ดูโดดเด่น กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ชอบงานที่ดูแล้วเต็มหน้านิ้วแบบนี้ วงนี้มาในราคาที่ถูกจริงๆ CF ได้เลยครับ แหวนโบเพชรประดับทับทิมนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมเจียระไนเหลี่ยมนะครับแล้วก็ประดับเพชร 26 เม็ดรวม 52 ตังค์น้ำหนักรวม 5.96 กรัม ขนาดแหวน 56 ราคาขาย 15,500 บาท งานน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาถูกมากๆอีกด้วย ถูกแต่ว่ามีคุณภาพ ก้านแหวนแน่นหนาดี ตัวเรือนแน่นดีนะครับ แล้วก็ในส่วนเพชรเม็ดเล็กๆที่ประดับขาวเล่นไฟดีข้างในก็ ตำหนิน้อยนะครับ ชิ้นงานใส่ง่ายนะครับ ใส่ติดนิ้วได้เลย ไม่ว่าจะซื้อนะครับไว้ใช้เอง หรือซื้อให้เป็นของขวัญนะครับ ก็ดูหน้าตาเกินราคาแน่นอน กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่ เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ในทุกๆช่องทางเลยนะครับ ทั้งพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันและกันในทุกๆคลิป แล้วก็พี่ๆที่CF นะครับ สินค้าผ่านทางออนไลน์จากทางบ้าน แล้วก็ พี่ๆที่มาเยี่ยมชมนะครับ มา เลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านของเรา เรามีหน้าร้านนะครับ ตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ถ้าพี่ๆสะดวกมีเวลาว่างเนี่ย ก็มาเลือกซื้อสินค้ามาชมสินค้ากันที่หน้าร้านได้ครับ วันนี้นะครับต้องกับนิกขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย